สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็มาพบกับรายวิชา สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องวัฒนธรรมท้องถิ่นนั่นเองนะคะ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูภิชากร เครือฟองกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับความหมาย ลักษณะ และประเภทของวัฒนธรรม รวมไปถึงความแตกต่างทางวัฒนธรรม ซึ่งอยู่ในตัวชี้วัดที่ส 2.1 ป 4/4 อธิบายเกี่ยวกับความแตกต่างทางวัฒนธรรมของกลุ่มคนในท้องถิ่น จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายความหมาย ลักษณะสำคัญ และประเภทของวัฒนธรรมได้ 2. อธิบายความแตกต่างทางวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นได้ และ 3. รู้คุณค่าและยอมรับวัฒนธรรมแต่ละท้องถิ่นได้ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ไปเรียนรู้พร้อมกันเลย หัวข้อที่ 1 ความหมาย ลักษณะ และประเภทของวัฒนธรรม วัฒนธรรมในท้องถิ่นต่างๆของไทย มีความแตกต่างกันตามสภาพแวดล้อม และวิถีชีวิตของผู้คนในท้องถิ่น การศึกษาวัฒนธรรมในท้องถิ่นต่างๆ จนมีความเข้าใจและยอมรับในวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน จึงจะทำให้การอยู่ร่วมกันในสังคมเกิดความสงบสุขได้ อันดับแรกนะคะ เรามาเรียนรู้ความหมายของวัฒนธรรม วัฒนธรรมหมายถึงแบบแผนในการดำเนินชีวิตของคนในสังคมที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลาช้านาน และเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเจริญของมนุษย์ เช่น ภาษา การแต่งกาย ประเพณี พิธีกรรมต่างๆ เป็นต้น ต่อไปเป็นหัวข้อของลักษณะของวัฒนธรรม วัฒนธรรมมีลักษณะสำคัญดังนี้ 1. วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ดีงาม ควรค่าแก่การนำไปประพฤติ ปฏิบัติสืบต่อกันและสืบสานกันต่อไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เด็กต้องทำความเคารพผู้ใหญ่ด้วยการไหว้ และการพูดจาไพเราะอ่อนหวานนะคะ รวมไปถึงการแต่งกายประจำท้องถิ่น และการมีรอยยิ้มพิมพ์ใจ อันเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยที่ได้ขึ้นชื่อว่ายิ้มสยามนั่นเองนะคะ 2. วัฒนธรรมสามารถถ่ายทอดได้ การสั่งสมทางวัฒนธรรมของบรรพบุรุษ จะถูกถ่ายทอดสู่ลูกหลาน เพื่อเป็นการสืบสานและอนุรักษ์ไว้สืบต่อกันมา เช่น พ่อแม่จะถ่ายทอดความรู้ ความชำนาญเฉพาะเรื่อง เฉพาะทางของครอบครัว สู่ลูก เพื่อใช้เป็นหลักการและแนวทางในการประกอบอาชีพในชีวิตประจำวันต่อไป แล้วลูกก็จะถ่ายทอดสู่รุ่นหลานสืบต่อไปเรื่อยๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การทอผ้าซิ่นตีนจกของอำเภอแม่แจ่มนะคะ และการแกะสลักไม้ 3. วัฒนธรรมมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ปัจจุบันนักเรียนจะเห็นว่าวัฒนธรรมไทยมีการเปลี่ยนแปลงไปมาก ทั้งทางด้านความเป็นอยู่ และการกินอาหาร อันเกิดจากความหลั่งไหลของวัฒนธรรมต่างชาติ เช่น การแต่งกายตามวัยรุ่นเกาหลีของวัยรุ่นไทย รวมไปถึงการนิยมรับประทานอาหารสำเร็จรูป นอกบ้าน แทนการช่วยกันปรุงอาหารในบ้าน เป็นผลให้เด็กและผู้ใหญ่เกิดความห่างเหินและความไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างวัย อันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมในการดำเนินชีวิตในอนาคต ประเภทของวัฒนธรรม วัฒนธรรมไทยแบ่งเป็น2ประเภทดังนี้ 1. วัฒนธรรมทางวัตถุ เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ และถ่ายทอดความรู้สืบต่อกันมา เช่น เครื่องมือเครื่องใช้ โบราณสถาน โบราณวัตถุ วัดวาอาราม รวมไปถึงบ้านเรือนเป็นต้น 2. วัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุ เป็นสิ่งที่ยึดถือปฏิบัติในการดำเนินชีวิตของคนไทย เช่น ภาษาถิ่น กิริยามารยาท รวมไปถึงระเบียบแบบแผน ความเชื่อ ค่านิยม ศีลธรรม จารีต เป็นต้น นักเรียนจะเห็นว่าการอยู่ร่วมกันในสังคม เราจำเป็นต้องปฏิบัติตามแบบแผนวัฒนธรรมที่ดีงาม เช่น การปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี แสดงความเคารพต่อบุคคลที่ควรเคารพ เคารพกฎหมายบ้านเมือง เข้าร่วมกิจกรรมตามประเพณีท้องถิ่น ซึ่งนอกจากนี้จะช่วยสร้างความสามัคคีอันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว ยังเสริมสร้างความมั่นคงและความเจริญให้แก่สังคมนั้นๆด้วย หัวข้อที่ 2 ความแตกต่างทางวัฒนธรรม นักเรียนจะเห็นได้ว่าประเทศไทยเป็นสังคมที่มีคนอยู่ร่วมกันมากมาย หลากหลายเชื้อชาติ หลายภาษา มีความเชื่อ ขนบธรรมเนียม ประเพณี และวิถีทางในการดำเนินชีวิต อาจแตกต่างกันไปจากคนรุ่นก่อนๆ ดังนั้นแต่ละท้องถิ่นย่อมมีลักษณะเฉพาะแตกต่างกันไปตามเชื้อชาติ ความเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นภาษา การแต่งกาย อาหารการกิน การสร้างที่อยู่อาศัย การประกอบอาชีพ ตลอดจนขนบธรรมเนียมประเพณี และค่านิยมต่างๆนั่นเองนะคะ ในแต่ละท้องถิ่นจึงมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดดังนี้ วัฒนธรรมทางด้านภาษา คนไทยทุกภาค ทุกท้องถิ่น ได้สืบทอดวัฒนธรรมทางภาษา มาอย่างต่อเนื่อง ผู้คนแม้จะพูดภาษาไทย แต่ก็จะมีสำเนียงที่แตกต่างกันออกไปของแต่ละภูมิภาค เรียกว่าภาษาถิ่น เช่น ภาษาไทยในท้องถิ่นภาคเหนือ จะแตกต่างจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ แต่ก็สามารถสื่อสารกันทำความเข้าใจกันได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น คำว่ากลับบ้าน ภาคเหนือจะเรียกว่าปิ๊กบ้าน ภาคอีสานจะเรียกว่าเมือบ้าน และภาคใต้เรียกว่าหลบบ้าน อร่อยมาก ภาคเหนือจะเรียกว่าลำแต๊แต๊ ส่วนภาคอีสานเรียกว่าแซ่บอีหลี และภาคใต้เรียกว่าอร่อยจังหู้ คำว่าโกหก ภาคเหนือจะเรียกว่าขี้จุ ภาคอีสานเรียกว่าขี้ตัว และภาคใต้เรียกว่าขี้ฮก ส่วนคำว่าฉัน ภาคเหนือจะเรียกว่าเฮา ภาคอีสานเรียกว่าคอย และภาคใต้เรียกว่าฉานนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นวัฒนธรรมด้านอาหารการกินนะคะ ในแต่ละท้องถิ่นจะมีการปรุงอาหาร ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมานาน โดยใช้วัตถุดิบที่หาได้ในท้องถิ่นที่แตกต่างกัน และอาหารที่ปรุงนั้นจะมีรสชาติ แตกต่างกันไปตามรสนิยมของแต่ละภาคนะคะ อย่างเช่น อาหารการกินในภาคเหนือ ก็ยกตัวอย่างนะคะ เช่นน้ำพริกหนุ่มแคบหมู แกงโฮะ ขนมจีนน้ำเงี้ยว แกงฮังเล และไส้อั่วนะคะ ต่อไปเป็นวัฒนธรรมด้านอาหารการกินของภาคกลางนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่า อาหารในภาคกลางนั้นเป็นอาหารที่นักเรียนคุ้นหูคุ้นตากันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ต้มยำกุ้ง ห่อหมก ต้มข่าไก่ น้ำพริกกะปิ แกงเขียวหวาน และข้าวคลุกกะปินั่นเองนะคะ วัฒนธรรมด้านอาหารการกินของภาคอีสานนะคะ หรือที่นักเรียนรู้จักกันในนามภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่ารสชาติอาหารในภาคอีสานนั้น มีรสชาติที่จัดจ้านเป็นอย่างมากนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ส้มตำปูปลาร้า ลาบอีสาน ก้อยเนื้อ ซุปหน่อไม้ ก้อยไข่มดแดง และแกงอ่อมเป็นต้นนะคะ ต่อไปเป็นวัฒนธรรมด้านอาหารการกินของภาคใต้นะคะ ซึ่งอาหารภาคใต้นั้นจะมีรสชาติเผ็ดและจัดจ้านมากนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ข้าวยำน้ำบูดู คั่วกลิ้ง ขนมจีนปักใต้ แกงเหลือง แกงไตปลา และสตอผัดกุ้งเป็นต้น วัฒนธรรมด้านการแต่งกาย คนไทยแต่ละภูมิภาคมีแบบแผนในการแต่งกายของตนเองมาช้านาน และได้มีการเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสม ดูสวยงามไปตามยุคตามสมัย ขณะเดียวกันยังนิยมเครื่องแต่งกายตามแบบสากลนิยมกันอย่างแพร่หลายนะคะ ภาคเหนือฝ่ายชายจะใส่เสื้อคอตั้งผ้าฝ้ายที่เรียกว่าเสื้อหม้อห้อม สวมกางเกงขายาว3ส่วน หรือเรียกว่าเตี่ยวสะดอ ฝ่ายหญิงส่วนใหญ่จะนิยมผ้าซิ่น ผ้าถุง ทั้งคนสาวและคนแก่ ส่วนเสื้อมีสีสันลวดลายสวยงาม หรือจะเป็นเสื้อสีพื้นๆ ภาคกลาง ฝ่ายชายจะนิยมใส่โจงกระเบน สวมเสื้อหรือเป็นเสื้อสีอื่นติดกระดุม5เม็ด เรียกว่าราชปะแตน ฝ่ายหญิงส่วนใหญ่นิยมใส่ผ้าซิ่นยาวห่มสบายเฉียงตามสมัยอยุธยา ทรงผมทรงแฉกกลาง และสวมเครื่องประดับเพื่อความสวยงาม ภาคอีสานผู้ชายจะไม่มีรูปแบบที่แน่นอนนัก มักนุ่งกางเกงหรือสโลงแล้วมีผ้าขาวม้าคาดเอว ฝ่ายหญิงส่วนใหญ่จะนิยมใส่ผ้าซิ่นแบบทอทั้งตัว สวมเสื้อคอเปิด เน้นสีสัน ห่มสบายเฉียง สวมเครื่องประดับตามข้อมือข้อเท้าและคอ ภาคใต้ ฝ่ายชายจะใส่เสื้อคอตั้ง สวมกางเกงขายาว และมีผ้าสโลงผืนสั้นพันรอบเอว และสวมหมวกถักหรือเย็บด้วยผ้ากำมะหยี่ ส่วนฝ่ายหญิงนิยมนุ่งผ้าซิ่นด้วยผ้ายกสวยงาม ส่วนเสื้อจะเป็นเสื้อสีอ่อนคอกลมแขนสามส่วนนั่นเอง วัฒนธรรมด้านการแสดงและการละเล่นพื้นเมืองนะคะ ในแต่ละภูมิภาคของไทยจะแตกต่างกันไป และบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของแต่ละภาคนะคะ ได้อย่างชัดเจน อย่างเช่น ภาคเหนือก็จะมีการแสดงฟ้อนเล็บ ฟ้อนเทียน ตีกลองสะบัดชัย และฟ้อนเงี้ยวเป็นต้นนะคะ ส่วนวัฒนธรรมด้านการแสดงและการละเล่นพื้นเมืองของภาคกลางนะคะ ก็จะมีอย่างเช่น เต้นกำลำเคียว ลิเก ลำตัด เพลงเรือ เป็นต้น ต่อไปเป็นวัฒนธรรมด้านการแสดงและการละเล่นพื้นเมืองของภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะคะ ซึ่งวัฒนธรรมด้านการแสดงของภาคนี้จะมีจังหวะที่ไวนะคะ กว่าภาคอื่นๆ อย่างเช่น หมอลำ เซิ้งแหย่ไข่มดแดง เซิ้งกระติบข้าว ฟ้อนภูไทย เป็นต้น วัฒนธรรมด้านการแสดงและการละเล่นพื้นเมืองของภาคใต้นะคะ ก็จะมีอย่างเช่น รำมโนรา รองเงง ลิเกฮูลู และหนังตะลุงเป็นต้น ประเพณีพื้นเมืองที่เด่นๆของภาคเหนือได้แก่ ประเพณีสืบชะตา ซึ่งประเพณีสืบชะตานั้นจะเป็นการต่ออายุให้แก่ตนเอง ครอบครัวและบ้านเมืองนั่นเองนะคะ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองและความเป็นสิริมงคลนะคะ ประเพณีตานก๋วยสลากจะเป็นประเพณีที่ทำบุญให้แก่บรรพบุรุษ รวมไปถึงประเพณีล่องสะเปานะคะ ซึ่งจะเป็นประเพณีคล้ายๆกับลอยกระทงนะคะ เพื่อจะขอขมาแม่น้ำคงคานั่นเองนะคะ และสุดท้ายประเพณีปอยส่างลองนะคะ เป็นประเพณีงานบวชลูกแก้วของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองนะคะ ประเพณีพื้นเมืองในภาคกลางนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ประเพณีตักบาตรน้ำผึ้ง เป็นการถวายเภสัชหรือยาแก่พระสงฆ์ในครั้งสมัยพุทธกาล เมื่อพระสงฆ์เกิดอาพาธ พระพุทธเจ้าทรงมีพุทธานุญาตให้พระสงฆ์ได้ฉันน้ำผึ้งได้ เพราะถือว่าเป็นยา จึงมีธรรมเนียมการถวายน้ำผึ้งสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ส่วนประเพณีโยนบัวนะคะ ซึ่งชาวสมุทรปราการนั้นได้นำหลวงพ่อโตขึ้นเรือนะคะ แล้วก็ให้ชาวบ้านทั้งสองฟากฝั่งแม่น้ำนำบัวโยนเข้าในเรือนะคะ และประเพณีวิ่งควายถือว่าเป็นประเพณีสำคัญของชาวชลบุรี เพื่อให้ควายนั้นได้มีการพักผ่อนนะคะ แล้วมีการแต่งองค์ทรงเครื่องด้วยนะคะ และประเพณีสุดท้ายคือประเพณีตักบาตรดอกไม้ ซึ่งประเพณีตักบาตรดอกไม้นี้จะทำในช่วงเข้าพรรษานั่นเองนะคะ ประเพณีพื้นเมืองของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะคะ เช่น ประเพณีบุญบั้งไฟ เป็นประเพณีที่จัดขึ้นเพื่อขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาลนั่นเองนะคะ ประเพณีผีตาโขน ซึ่งเป็นประเพณีสำคัญของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะคะ และประเพณีแห่ปราสาทผึ้ง จะเป็นประเพณีที่ทำบุญหรือถวายปราสาทผึ้งให้แก่ญาติหรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเองนะคะ และประเพณีแห่เทียนพรรษานะคะ จะจัดในช่วง เข้าพรรษานั่นเองนะคะ และมีการแกะสลักเป็นรูปต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นประเพณีสำคัญของจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเอง ประเพณีพื้นเมืองของภาคใต้ เช่น ประเพณีสารทเดือน10 เป็นประเพณีที่ได้รับอิทธิพลจากศาสนาพราหมณ์ฮินดู เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าประเพณีชิงเปรตนั่นเองนะคะ และประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ ซึ่งจะเป็นประเพณีสำคัญของชาวนครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะ ซึ่งจะนำผ้าผืนยาวไปห่มที่พระบรมธาตุเจดีย์ของ นครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะ และประเพณีลากพระหรือประเพณีชักพระนั่นเอง ซึ่งประเพณีนี้จะจัด ขึ้นในช่วงออกพรรษานะคะ และประเพณีแห่นางดานนะคะ เป็นต้น สาเหตุที่ทำให้วัฒนธรรมของท้องถิ่นแตกต่างกัน การที่แต่ละภูมิภาคของไทยมีลักษณะทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นแตกต่างกัน เนื่องมาจาก3สาเหตุหลักๆ ได้แก่ 1. ความหลากหลายทางเชื้อชาติและศาสนาทำให้คนเรามีลักษณะทางสังคม ชีวิตความเป็นอยู่ และคติความเชื่อต่างๆที่แตกต่างกันไป 2. ความแตกต่างทางภูมิศาสตร์ เช่น ทำเลที่ตั้ง ถิ่นที่อยู่อาศัย สภาพลมฟ้าอากาศ ทำให้คนเรามีลักษณะการดำรงชีวิต และวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไป เช่น คนในภาคเหนือ เนื่องจากมีสภาพที่เป็นภูมิศาสตร์ที่มีภูเขาสูง จะทำให้การเพาะปลูกหรือการทำเกษตรแบบนาขั้นบันได ส่วนภาคใต้นั้นจะมีลักษณะทางภูมิศาสตร์เป็นทะเลนะคะ จึงมีอาชีพประมงเป็นต้น 3. รูปแบบการดำเนินชีวิตทางเศรษฐกิจ การประกอบอาชีพในภาคเกษตรกรรม และในภาคอุตสาหกรรม ย่อมมีความแตกต่างกันเกี่ยวกับวิธีการผลิต การดำเนินชีวิตของผู้คนในสังคม ทำให้ความเชื่อและค่านิยมทางสังคมมีความแตกต่างกันไปด้วย เช่น คนในสังคมเกษตรกรรมย่อมมีความผูกพันกับสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติมากกว่าคนในสังคมอุตสาหกรรมที่มักมีความผูกพันกับวัตถุหรือเทคโนโลยีต่างๆ ดังนั้นเราจำเป็นต้องยอมรับความแตกต่างของวัฒนธรรมในท้องถิ่น เพราะวัฒนธรรมของท้องถิ่นใดย่อมบ่งบอกถึงความเจริญและประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นนั้น ซึ่งคนในท้องถิ่นนั้นๆ ต่างมีความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตนเอง ฉะนั้นเราจึงไม่ควรไปดูถูกวัฒนธรรมประเพณีของผู้อื่น อาจทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ วันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนในเรื่องของวัฒนธรรมท้องถิ่นกันไปแล้ว คุณครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ในครั้งนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วเจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ